เหนื่อยจริงๆพรวด แม้จะบอกว่ามีหลายเรื่องที่ค่อนข้างเกินความคาดหมายแต่เรื่องของหอเทียนสี่เก๋อ ในที่สุดก็ดูมีความหวังขึ้นมา ท่านผู้นำตระกูลคนก่อนคงจะปลื้มใจไม่น้อย ผู้นำตระกูลคนใหม่เป็นคนคล่องแคล่วมีวิธีการที่มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนกับเฉียน ช่างหาได้ยากยิ่ง กุกกัก ใครน่ะ ข้าเองเจ้าหมูน้อย ท่านท่านมาทำใดที่นี่ ข้าส่งท่านกลับไปที่เรือนนอนแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ข้าหิวแล้วนี่นะ หมายความว่าอย่างไร หิวแล้วเหตุใดไม่ไปสั่งให้คนในห้องครัวตระเตรียมอาหารล่ะ สั่งคนในห้องครัวทำไมกัน ในเมื่อข้าไม่ได้หิวข้าวข้าจะกินเจ้า ท่านเป็นปีศาจดูดเลือด ข้าไม่เคยบอกว่าไม่ใช่นี่นะ เป็นเลือดของเจ้าที่ปลุกข้าให้ฟื้นขึ้นมาเจ้าจะต้องรับผิดชอบ ทำให้ข้าอิ่ม เถอะท่านอย่าเข้ามานะ <laughs> ทำไมล่ะ เจ้ากลัวอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นเฉียนท่านเป็นคุณ หากร่างกายเปลือยเปล่าเช่นนี้สัมผัสโดนตัวกันแล้วล่ะก็ จะเป็นยังไงล่ะ จะเกิดเรื่องขึ้นได้นะสิ บนร่างของนางมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวข้าไม่เคยได้กลิ่นเช่นนี้มาก่อน แย่แล้ว ร่างกายเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้ว เอ๊ะ จะเกิดอันใดขึ้นล่ะ เจ้าไม่บอกข้าข้าจะรู้ได้อย่างไร ไม่เหมือนกับกลิ่นหอมของคุณ ยิ่งไม่เหมือนกลิ่นหอมของเฉียน วันนี้เจ้าเป็นคนกล่าวเองไม่ใช่เหรอว่าเจ้าเป็นบุรุษของข้าน่ะ จ้องอันใดกัน น่าดูหรือไม่ จ้องจนตาถลนอยู่แล้ว เจ้าเข้าใจผิดแล้วล่ะเจ้าหมูน้อย หากเราสองคนอยู่ด้วยกันเช่นนี้คนที่เกิดเรื่องมีแค่เจ้าเพียงคนเดียว อะ ถูกกัดอีกแล้ว ทำไมถึง ทั้งทั้งที่เส้นหงหลวนเป็นมนุษย์แท้ๆ แถมยังเป็นเฉียน ก็คือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของปีศาจดูดเลือดเมื่อแปดร้อยปีก่อน กลับมาเกิดในร่างของแม่นางเส้นหงหลวน เพื่อตอบแทนกายเนื้อของนางข้ารับปากนางว่าจะทำความปรารถนาสุดท้ายของนาง นั่นก็คือการฟื้นฟูกิจการตระกูลเส้นให้สำเร็จ เปลี่ยนแปลง ยามนี้ข้าไม่ใช่ทั้งคุณและไม่ใช่ทั้งเฉียน แต่ข้าคือจี ผู้ที่เป็นจีเข้าใจหยินช่ำชองหยาง สามารถกลืนกินฟ้าดิน พระอาทิตย์และพระจันทร์ สิ่งที่พวกเจ้าคนธรรมดาเรียกกันว่าคุณเฉียนในสายตาของข้าแล้ว ก็เป็นเพียงอาหารที่ต่ำต้อยเท่านั้นแหละ เพียงแต่ใช้ร่างนี้ในการฟื้นคืนชีพขึ้นมา ข้าจำเป็นที่จะต้องเติมพลังเข้าไปให้มากหน่อย จึงจะสามารถเรียกพลังเดิมที่ข้าเคยมีกลับมาได้ ดังนั้นแล้วเจ้าหมูน้อย มานี่สิ เอ๊ะ ร่างกายขยับเข้าหานางอย่างควบคุมไม่ได้ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เจ็บมากนักหรอก ข้าก็ไม่ได้ขัดขืนดิ้นรนนี่นะ ก็ใช่นะสิ ยอมแพ้ง่ายเกินไปแล้ว พยายามหน่อยไม่ได้หรือยังไง แกล้งทำยังไงก็ดี คนที่ข้าเคยกิน มาต่อให้นับรวมนิ้วเท้าทั้งสองข้าง ของเจ้าก็นับไม่หมด แต่รสชาติของเจ้านับว่าโอชาเป็นอันดับต้นๆเลยนะ เงียบ ไม่เอา พอแล้วล่ะ ไม่ต้องกินแล้ว ข้ายืนไม่อยู่แล้ว น่าสงสารนะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เจ้ารสชาติเลิศรสเช่นนี้ ข้าทำใจดื่มกินให้หมดในครั้งเดียวไม่ได้หรอกนะ ของอร่อยก็ต้องค่อยๆลิ้มรสจึงจะถูก ในโลกธุลีแดงแห่งนี้มีเจ้าอยู่กับข้าเช่นนี้ ข้าเองก็ไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้ ตื่นเดี๋ยวนี้นะ เหตุใดข้าถึงมาอยู่บนเตียงของท่านล่ะเขย่า เอ๊ะ ทำอันใดน่ะเจ้าหมูน้อย ก็แค่นอนด้วยกันเองไม่ใช่เหรอ ทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้ ไม่ได้ ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นว่าที่สามีของท่าน แต่เรายังไม่ได้มีพิธีมงคลกันเลย ร่วมเตียงเคียงหมอนกันเช่นนี้มันไม่ถูกต้องตามธรรมเนียม งั้นจะให้ทำเช่นใดล่ะ ก็ข้าไม่ชอบนอนคนเดียวนี่นะ ก่อนหน้านี้ เอ่อ ก่อนหน้านี้ ก็มักจะมีเจ้าขนปุกปุยนั่น ให้ข้าได้นอนกอด แต่เจ้าแข็งไปทั้งตัว กอดไม่สบายเลยสักนิด ตีตี ข้าทนมาทั้งคืน เจ้าก็ไม่พอใจอีกแล้ว อย่างไรซะ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่คุณ แต่กลิ่นหอมบนตัวท่านมันส่งผลต่อข้า ต่อไปจะนอนด้วยกันไม่ได้อีก ไร้เรี่ยวแรง ร่างกายไม่มีแรงเลยเหรอ เมื่อคืนนี้เจ้าถูกข้าดูดเลือดจนเป็นลมล้มพับไป พูดให้น้อยลงแล้วพักผ่อนสักวันถึงจะฟื้นฟูพลังกลับมา พักต่ออีกสักหน่อยสิ ไม่ได้ นี่สายจนถึงเวลาของมื้อเช้าแล้ว หากกินข้าวไม่ตรงเวลาจะส่งผลไม่ดีต่อร่างกาย มาม่า ข้ามาส่งสำรับยามเช้าแล้วขอรับ เอ๊ะ ขขออภัยขอรับ ข้าจะวางสำรับไว้ตรงนี้ ท่านตามสบายนะขอรับ คิดไม่ถึงว่าคุณชายเซินกับแม่เล้าจะมีความสัมพันธ์ถึงขั้นนี้แล้ว ได้ยินมาว่านางเป็นคนที่อยู่ด้านบนด้วยนะ แปลกจริง คุณชายเซินเป็นเฉียนไม่ใช่เหรอ แม่เล้าจะต้องเป็นราชาแห่งคุณอย่างแน่นอน แค่มองก็พอจะรู้ว่านางไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป สอดแนม ชาบำรุงร่างกายของเส้นทรงเยียน ลำไยเกากี้ พุทราแดง ดอกเบญจมาศเปลือกส้ม จอกจอก ชานี่มันอร่อยนะ บำรุงเลือดช่วยในการขับลม รสชาติดีแถมยังบำรุงร่างกายอีกด้วย อืม เจ้าต้องการการบำรุงดีจริงๆแหละ เก๋อจู ในเมื่อผู้นำคนก่อนมีคำสั่งให้ข้ามาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของท่าน ท่านเรียกใช้ข้าได้ตามสบาย แต่ว่าคราหน้าตอนที่ท่านรับประทาน ท่านช่วยมีขอบเขตหน่อยจะได้หรือไม่ หมายความว่าอย่างไร ที่ท่านกินข้ามักจะกินจนข้าสลบไปถึงจะยอมหยุด วันถัดมาร่างกายของข้าจึงได้อ่อนแอและเรี่ยวแรง หากมีเรื่องสำคัญอันใดเกิดขึ้นจะมีปัญหาเอาได้ เจ้าไว้ใจเถอะ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าพังไปง่ายๆหรอกนะ <laughs> ข้าจะระวังนะ แต่จะว่าไปร่างกายของเจ้าก็ไม่เลวเลย ทนทานจริงๆ เร้าใจอย่างยิ่ง นี่พวกเจ้ามาแอบอยู่มุมกำแพงทำอะไรกัน พวกเจ้าได้ยินอันใดไปแล้วบ้าง อะ ต่อไปพวกเราคงเรียกคุณชายว่าเส้นไม่ได้แล้วมั้ง งั้นจะเรียกว่าอันใดดี ครุ่นคิด ป่าป้ายังไงล่ะ เอ๊ะ ไม่จำเป็น เส้นหงหลวนออกมาเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ แย่แล้ว มาม่าอีหงเวี่ยหน้าตายนั้นมาอีกแล้ว คงจะได้ยินเรื่องการสืบทอด เทียนสีเก๋อ ก็เลยมาทวงหนี้แน่ๆเลยขอรับ ป่าป้าซัง หอหวี หงเวียน วังลี่ฮวา ไม่ต้องมาแกล้งตาย ข้ารู้ดีว่าผู้นำตระกูลคนใหม่ของตระกูลเซินมาที่เทียนสีเก๋อแห่งนี้แล้ว หากวันนี้ท่านไม่ยอมคืนเงินที่หยิบยืมไปจากหอหวีหงเหวียน สามร้อยสี่สิบตำลึง เงินนั่นแล้วล่ะก็ พวกเราจะพังประตูใหญ่หอเทียนสีเก๋อแห่งนี้ทิ้งซะ ความแค้นที่มีต่อเทียนสีเก๋อ ที่แย่งตัวดอกไม้ทองคำงามทั้งสาม ไปจากหออีหงเหวียนนั้น ข้ายังจดจำไม่รู้ลืม คุณหนู คุณของตระกูลเซินเป็นคนอ่อนแอขี้โรค ต้องฉวยโอกาสนี้ รีบเอาเงินมา จากนั้นก็คอยฮุบเอาเทียนสีเก๋อมาเป็นของอีหงเหวียน มีความสามารถแย่งผู้ชาย งั้นก็ต้องกล้าเปิดประตูออกมาสิ ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ อย่ามัวแต่หดหัวอยู่ในกระดองไม่ยอมส่งเสียง เอะอะโวยวายซะจริง มาโวยวายอันใดอยู่ในพื้นที่ของข้า กลัวว่าผู้อื่นจะไม่รู้หรือว่าอย่างไรว่าเป็นคนก้นเน่าน่ะ วันนี้ออกไข่ไปกี่ฟองแล้วล่ะ ถึงได้มาขันอยู่ที่นี่